สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 วันนี้พอดีทางผมเอง ได้ทำการตัดแต่งนะครับรวมทั้งขุดเหง้า ไผ่สีทอง ไผ่ตัวนี้มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ จะค่อนข้างสับสนนะครับบางท่านซื้อหามาสับสนกับไผ่เหลือง หรือว่าไผ่ซางคำนะครับมันจะคนละตัวกันนะครับตัวนี้เป็นไผ่สีทอง ตัวนี้เป็นหน่อบินนะครับหน่อบินก็คือ หน่อไม้ที่มันเริ่มขึ้นลำใหม่นะครับจะเป็นลำอ่อนอยู่นะครับ นี่ก็ขุดไป 3-4 เง่าแล้วนะครับพอดีมันมีหน่อที่ติดกับเง่าขึ้นมาแล้วมันลอยอยู่นะครับ ก็เลยตั้งใจขุดให้ เพื่อนๆนะครับที่เคยสอบถามว่า หน่อของไผ่สีทองนะครับ กินได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมขุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ชมเลย ครับนี่ก็เป็นเง่านะครับเง่าที่ทางสวนได้ทำการขุดมานะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่หนึ่งลำนะครับหนึ่งต้นที่มันมีหน่อ ผมก็ตั้งใจขุดนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับว่า หน่อของไผ่สีทองเนี่ย กินได้หรือไม่ เนื่องจากว่า ลำเขาค่อนข้างเล็กนะครับขนาดหน่อก็จะเล็ก เห็นไหมครับ นี่เป็นหน่อก็เริ่มเข้าสีแล้วก็มีลาย เดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนๆชมนะครับว่ามันมีเนื้อหรือไม่นะครับ เนื่องจาก มีหลายๆท่านพอดีผมถ่ายมือเดียวนะครับขออาจจะไม่สวยงามมากนักนะครับตัดเลย เห็นไหมครับ ก็ทานได้นะครับแต่ว่าเนื้อเขาเนี่ย ผมว่ามันจะน้อยเห็นไหมครับ โดยส่วนตัวไม่เคยทานนะครับไม่เคยกินเลยสำหรับหน่อตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยไว้อีกหน่อยหนึ่งก็จะเริ่มแข็งแล้วนะครับ สำหรับเง่าเดี๋ยวผมก็จะตัดแต่งรากสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ จะทำการ เอาลงชำนะครับลงถุงชำ ไหนๆก็ตัดแล้วถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมความบางของ เนื้อไม้ไผ่สีทองนะครับ ไผ่สีทองแตกต่างจากไผ่เหลือง หรือบางพื้นที่จะเรียกว่าไผ่ซางคำนะครับ มันคนละตัวกันเลยนะครับ ไผ่ซางคำเนี่ยลำจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนื้อไม้บางมากนะครับ ขนาดยังค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวนี้จะนิยมปลูกประดับนะครับ บางคนบอกว่าต้องมีคาดเขียวบ้างอะไรบ้าง คือไผ่สีทองก็มีคาดเขียวนะครับ ไผ่เหลืองหรือไผ่ซางคำก็มีสีเขียวคาดเหมือนกันนะครับ ลักษณะที่มันจะขึ้นลายเขียวมากหรือน้อยเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของเขานะครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่าลำนี้มันจะขึ้นหรือลำอีกลำหนึ่งจะขึ้นหรือไม่นะครับ ในกอเดียวกันนี่แหละ โอเคนะครับสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามว่า หน่อของไผ่สีทองนะครับ ทานได้หรือไม่ก็ตัดให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้